สวนนงนุชพัทยาได้ฤกษ์ดีเปลี่ยนธงมนตรา 9 ผืนสัญลักษณ์แห่งความโชคดี เสริมสิริมงคล นายกัมพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยา พร้อมคณะผู้บริหาร ร่วมประกอบพิธีเปลี่ยนธงมนตราจากประเทศภูฏานจำนวน 9 ผืน ในเวลา 9:09 น.นิมนต์พระครูเกษมกิติโสพล เจ้าคณะตำบลพลูตาหลวง และพระสงฆ์ 9 รูปมาประกอบพิธีปิดทองและเจิมธงมนตรา พร้อมสวดชัยมงคลคาถา การเปลี่ยนธงมนตราในครั้งนี้ สวนนงนุชพัทยาประกอบพิธีเร็วขึ้น เนื่องจากในช่วงที่ผ่านมาเป็นฤดูฝนทำให้ธงชำรุดและเสื่อมสภาพ ซึ่งการเปลี่ยนธงมนตราได้กำหนดไว้ทุก 6 เดือน ส่วนธงชุดใหม่ที่ใช้ในแต่ละครั้งได้รับมอบธงมาจากสถานทูตภูฏาน ประจำประเทศไทยมาโดยตลอดนะคะสำหรับธงมนตรานั้นถือเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนแห่งความโชคดี ในยุคแรกผ้าที่ใช้ทำธงถูกย้อมสีด้วยสีธรรมชาติกำหนดขึ้นจากธาตุทั้ง 5 คือดิน น้ำ ลม ไฟ และอากาศธาตุ เป็นธงที่จารึกบทสวดมนต์ไว้บนพื้นธง5สี หมายถึง5ธาตุเพื่อใช้เป็นเครื่องปัดเป่า ยามเจ็บไข้ได้ป่วย ขอพรยามมีความสุข และในสวนนงนุชพัทยานะคะ ยังมีสิ่งที่เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชม เพื่อไหว้พระขอพรอีกมากมาย เช่น พระเก้าวัด พิพิธภัณฑ์พุทธคุณ พระพรหมและพระพิฆเนศ นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพ ข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน